ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโค้ชป่านเองนะครับจาก Manomoney Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของโปรแกรม TradingView นะครับผม TradingView ใช้ยังไงคืออะไรนะเราสามารถเอาไปดูอะไรให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้บ้างนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องรู้จักตัวของ การที่เราจะเข้าไปสู่ตลาดการเทรดหรือตลาดการลงทุนก่อนนะครับผมการที่เราจะรู้จัก การเข้าไปดูในตลาดการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเนาะ มีเรื่องที่1ก็คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับผมปัจจัยพื้นฐานคืออะไรปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองนะครับผมว่ามี ข่าวอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างซึ่งบางครั้งเราไม่สามารถรับรู้ได้นะว่าจังหวะนี้มีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันเกิดขึ้นอะไรกับตลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นโปรแกรม TradingView เองเนี่ยก็จะช่วยเรานะในการตามหาทั้งข่าวนะแล้วก็มีเรียกว่ามีภาษาให้กับเราในการที่เลือกสรรได้ถึง21ภาษาทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะเขามีเป็นแอปมือถือด้วย พอมีเป็นแอปมือถือมันก็จะง่ายขึ้นเนาะสามารถไปไหนมาไหนเราก็จะสามารถดูได้สะดวกนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เรามาลองดูกันก่อนดีกว่าว่าโปรแกรม TradingView เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมที่สำคัญเลยนะของ TradingView อีกเรื่องนึงก็คือ เราสามารถดูฟรีได้นะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะนอกจากเราจะต้องการ พัฒนา skill พัฒนาเลเวลในการทำงานมากขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะมี ประเภทในการจ่ายเงินที่แตกต่างกันเดี๋ยวนี้ท้ายคลิปเราไปดูกันแล้วกันนะครับผม ใครที่ ยังเป็นแบบมือใหม่นะยังไม่รู้จะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไปดูกันครับ โปรแกรม TradingView นะครับผมก็พิมพ์ใน Google ธรรมดาเลยว่า TradingView นะมันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้บางคนอาจจะต้องแบบสมัครนิดนึงก่อนเนาะล็อกอินใช้ Gmail อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับพอเราสมัคร TradingView ปุ๊บหน้าตามันก็จะเข้ามาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะพอเข้ามาแล้ว TradingView เนี่ยเป็นเหมือนกับโปรแกรมที่เราสามารถดูกราฟได้นะครับมี Indicator ก็คือตัวของพวก อุปกรณ์ที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อะว่าตรงนี้มีอะไรบางคนเราอาจจะใช้คำว่าอาจจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย100วันอ่ะก็สามารถดูได้เส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับอ่ะเส้นแบบนี้มันก็จะดูง่ายแล้วก็ทำให้เราอาจจะคัดได้หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เขามีเนี่ยมีแทบจะครอบคลุมกับ ทุกอย่างในโลกเลยนะหนึ่งก็คือพวกของอ่ะถ้าเราหลักๆที่เรารู้จักก็อาจจะเป็นเรื่องของหุ้น หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศมีนะครับผมก็คือเราสามารถดูได้จากโปรแกรมนี้ได้ ต่อมาเรื่องของ แบบอื่นก็คือพวกของ warrant แล้วก็สามารถดูได้นะที่บางทีหุ้น warrant เนี่ยมันก็จะมาผูกกับตัวของหุ้นของไทยก็มีใช่ไหม เราสามารถดู warrant ได้ด้วยนะครับผมต่อมาเราอาจจะดูพวกของ index หรือดัชนีของ หลายๆประเทศได้เนาะทั้งของไทยเองของต่างประเทศเองของอเมริกาเยอรมันอังกฤษเราสามารถดูได้นะครับผมได้จากเนี่ยแหละโปรแกรมนี้เนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้จัก TradingView จาก การแลกเปลี่ยนค่าเงินหรือตลาด Foreign Exchange หรือตลาด Forex เราก็สามารถมาดูได้จากที่นี่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเราและที่สำคัญยังมีอีกนะเรื่องของ Cryptocurrency นะครับผมโปรแกรม TradingView ก็รองรับแล้วนะครับผมว่าเราสามารถดูพวก Bitcoin Ethereum หรือว่าจะเป็นเหรียญต่างๆเราสามารถดูได้จากโปรแกรม TradingView ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยก็คือ Product นะครับผม Product ของเขาเนี่ยก็จะมีอย่างที่พูดกันไปนะก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบมากเลยนะมีทั้งเนี่ยตัวของหุ้นเองก็ตามตัวของ Forex หรือว่า Foreign Exchange ที่จะเป็นการเปรียบเทียบของค่าเงินนะครับผมแล้วก็จะเป็น Crypto Pair Crypto Coin ก็คือจะมีค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น ดัชนี Forex แล้วก็ Crypto Currency นะครับผม อ่ะ มาดูกันดีกว่าอย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดเราอยากดู heat map ของตัวของหุ้นเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับแล้วก็กด heat map มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้า สี่เหลี่ยมๆแล้วก็จะมีแบบ heat map หุ้นที่น่าสนใจหุ้นเด่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาดั้งดูเอามาคัดกรองนะครับผมได้นะคือแต่หลักๆส่วนใหญ่เขาว่าจะเป็นหุ้นต่างประเทศเนาะเพราะฉะนั้นเราก็กรองประเทศเอาได้ว่าเราอยากดูหุ้นของประเทศไหนอ่ะเนี่ยถ้าอย่างดูหุ้นต่างประเทศก็จะมีเนี่ยเห็นไหม Google ติดลบอยู่ 13% ไม่ใช่ 13% 0.13% สำหรับตลาดเมื่อวานนี้อ่ะอะไรแบบเนี้ย Microsoft เป็นยังไง JP Morgan Apple นะครับผม Visa Mastercard นะมันก็จะเขาก็จะแบ่งออกเป็นแบบหมวดเนาะเนี่ยหมวดที่เป็นหมวด Financial หมวดที่เป็น Retail อ่ะตกใจเลยเกิดอะไรขึ้น แต่ผมไปกดโดนนะเมื่อกี้นะแล้วก็เรื่องของ Health Service เราก็จะสามารถดูได้นะกลุ่ม Customer Service ก็จะเป็น McDonald's Disney Plus อะไรแบบนี้เราก็จะเห็น หลักของพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมหุ้นเสร็จแล้วพอดูหุ้นเสร็จเราไปดูอะไรต่อนะครับสิ่งหลักๆที่เราต้องเรียนรู้จากโปรแกรมนี้มันสามารถมีอะไรให้เราดูและให้เราเล่นได้เยอะมากเลยนะหนึ่งก็คือเรื่องของหุ้นเอง2เรื่องของปัจจัยพื้นฐาน พวกข่าวสารต่างๆก็มีนะครับผมข่าวสารต่างๆเนี่ยเราสามารถดูได้เนาะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี asset class เนาะหุ้นคริปโต forex อินดี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะแล้วก็มันจะมี future มี bond หรือพันธบัตรเนาะแล้วก็จะมี economy นะครับผมอ่ะก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นพวกสต็อกไปดูหุ้นกันก่อน เนี่ยเมื่อเปิดเข้ามาที่หน้าของข่าวสารนะครับผมเราก็สามารถเลือกประเทศได้นะอย่างอันนี้มันเป็นของ US Stock Market เนาะเราก็สามารถเลือกข่าวสารในบ้านเราก็ได้นะครับผมข่าวสารในประเทศไทย นี่ไงมี Thailand เห็นไหม ปึ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าข่าวสารในไทยมีอะไรบ้างนะครับผม ล่าสุดก็จะมีเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมา Southern Missouri Bancorp นะครับผม SMBC Q3 Earning Miss Estimate ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบประมาณการแล้วก็ปิดไตรมาสพอดีนะครับผมก็จะมีพวกผลงานผลประกอบการของหลายๆที่เนี่ยออกมาของบริษัทต่างๆก็จะออกมานะครับ มันก็จะเห็นได้ว่า มีข่าวค่อนข้างเยอะนะก็มาลองดูสำหรับคนที่เป็นสาย วิเคราะห์จากข่าวสารบ้านเมืองวิเคราะห์หุ้นอะไรแบบนี้เนาะส่วนสายอื่นๆนะครับผมอย่างเรา อย่างผมเองผมเป็นสาย Forex นะครับผมก็จะมาดูข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับตลาด Forex ว่ามันมีข่าวอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็จะเด้งขึ้นมา Forex Market นะครับผมเขาก็จะมี ไอเดียของกลุ่มคนที่เขาเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเขาก็จะมีใส่ไอเดียไว้ด้วยนะครับเราก็สามารถมาดูไอเดียได้นะอย่างเช่น NZDJPY ก็คือ นิวซีแลนด์ Japan นะครับผมก็คือเป็นการเทียบค่าเงินระหว่างนิวซีแลนด์กับเงินเยนนะครับผมเขาก็จะเนี่ยมีแนวคิดของแต่ละท่านให้ เราสามารถมาดูได้ นะครับผม โอเคไหมเราก็จะเห็นได้ว่าโอเคนี่ก็คือ รูปแบบหลักๆของปัจจัยพื้นฐาน ต่อไปปัจจัยเทคนิคเราก็สามารถเข้าไปดูในตัวของกราฟได้นะ แล้วก็จะมี community ต่างๆแล้ว trade idea อะไรพวกนี้มีนะครับผมเราสามารถมาดูได้เนาะแต่โดยหลักๆแล้วเราอาจจะชอบดูพวกที่มันเป็นแบบ Expert เข้ามาหน่อย ดูเป็นหุ้นรายตัว ดูเป็นอะไรแบบนี้ก็สามารถดูได้นะ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น Google ก็ได้นะครับผม GOOGLE ใช่ไหม ยกตัวอย่างเป็นหุ้น Google นะ มีไหม Google มันชื่ออะไรภาษาอังกฤษผมก็จำไม่ได้นะ ผมเปลี่ยนแล้วกันนะ ผมเปลี่ยนเป็น Apple แล้วกันนะ AAPL เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูหุ้นกันแล้วกันผมจะเริ่มจากหุ้น Apple นะครับผม นี่ Apple เห็นไหม อยู่ในตลาด NASDAQ เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะApple อยู่ในตลาด NASDAQ นะครับผม เสร็จแล้วเขาพอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะสามารถเข้ามาเจอหน้าต่างนะครับผมเขาก็จะมีไอเดียนะว่าเราควรที่จะซื้อช่วงไหนเวลาไหนอะไรเงี้ยเราก็ดูแบบใกล้ๆนะแล้วก็เป็นแบบแนวทางให้แบบเราได้คิดได้วิเคราะห์ได้นะครับผม แล้วก็เราก็กดเข้าไปที่ See on Super Chart พอเรากดเข้าไปดูที่ Super Chart ราคามันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าต่างของกราฟที่เป็นราคาปัจจุบันว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับผม เราก็รอเขาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เป็นไง ว้าวไหม แต่นอกจากเราจะดูบนคอมพิวเตอร์ได้แล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ MacBook นะ เราสามารถดูได้ตั้งแต่ MacBook ก็ดูได้ คอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ดูได้นะ แล้วยังดูได้ในแอปพลิเคชันมือถือด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวในแอปพลิเคชันมือถือเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรแบบนี้ได้นะ เราก็จะเห็นนะว่าตอนนี้ราคา Apple อยู่ที่ 169 เหรียญสหรัฐนะครับผมราคานี้นะ แล้วก็มันก็จะมีรูปแบบข้างในมันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราเห็นมากต่างๆ มากมายเลยนะในนี้นะ พอบอกแล้วดู Apple ดูยากไม่รู้ดูยังไงก็เริ่มจากทำเรื่องแรกก็คือเรื่องของ time frame นะครับผม time frame ก็คือเรื่องของ กราฟเนี่ยมันก็จะมีหลาย time frame time frame ก็คือการแบ่ง แท่งเทียนอะเวลามันเปิดมันปิดอะ ก็จะแบ่งตาม ช่วงเวลาที่เราต้องการจะดู อย่างเช่น ถ้าเกิดบอก time frame day แสดงว่าแท่งเทียน 1 แท่งอะก็คือวัน 1 วัน ในวันนั้นเป็นยังไงใน 1 วันนะครับ อย่างเมื่อวานก่อนเนี่ยเห็นไหมนี่ของวันที่ 27 เมษายน มันเป็นแท่งเขียวใช่ไหมวันต่อมามันก็เขียวต่อ แล้วก็เมื่อวาน มันก็ยังเขียวอยู่นะครับผมเมื่อวานตลาด US ไม่ได้ปิดต้องบอกแบบนี้นะ เมื่อวานก็เลยยังเปิดปกตินะครับ อ่ะถ้าให้มองก็คืออ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นได้ว่ากราฟมันอาจจะมีแบบวิ่งวิ่งแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นรูปแบบของเขาอ่ะเขากำลังทำตัวเป็นอะไร แล้วก็พอดู time frame เสร็จหลังจากนั้นเราก็สามารถใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ข้างๆเราได้นะอุปกรณ์เครื่องมืออย่างเช่นพวก กล่องราคาอย่างเงี้ยอ่ะ rectangle เราก็จะมาดูว่าโอเคเราอยากตีโซนเอาไว้โซนนี้ได้ไหม มันก็สามารถตี ให้เราแบบโฟกัสโซนนี้ได้นะครับผมหรือบอกว่าถ้าเราจะดูเทรนล่ะเป็นเทรนนี้เทรนนี้เราก็สามารถใช้ตัวของ เส้นนะครับผม trend line ในการตีได้นี่ ปึ๊บแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับเห็นไหม Copy วางก็กดCommand C Control C แล้วก็ ธรรมดาได้เลยนะครับผมเหมือนกับเรา Copy ทั่วไป เนี่ยแล้วก็จะสามารถสร้างลู่วิ่งให้เขาได้แบบเนี้ยแล้วก็รอให้เขามาแตะโดนแนวรับแนวต้าน หรือจะเป็นเส้นที่เป็นเส้นแนวนอนแล้ว บอกราคาเราก็สามารถทำได้นะนี่ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถใช้ลูกเล่นต่างๆเหล่านี้ได้และที่สำคัญก็คือเขามี indicator มากมายเลยนะครับผมซึ่งรู้สึกฟรีจะได้อยู่2ตัวมั้งถ้าเกิดเริ่มเสียเงินก็จะเริ่มแบบได้ up ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่ะอย่างเช่นเส้นค่าเฉลี่ย100อะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้ เส้นค่าเฉลี่ย100 200ก็คือตอนนี้ ราคาเป็นยังไง อ๋อเอาใหม่ผิดเส้นผิดเส้นอ่ะเส้นค่าเฉลี่ย100 200เราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาเขาอยู่สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย100 200เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขายังปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ประมาณนี้เราก็จะรู้ได้ว่าโอเคเขายังเป็นเทรนขาขึ้นนะเพราะฉะนั้น เราก็จะ buy ต่อเรื่อยๆมีจุดเข้าเราก็ค่อยเข้าอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ดูอื่นๆได้นะเช่นดัชนีเช่นพวก มันก็จะมีหลายอย่างเนาะอย่างสหรัฐมีทั้ง3ตลาดเนาะ ดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 อย่างเงี้ยเราก็สามารถมาดูได้นะครับผมอ่ะ ลองดู NASDAQ ก็ได้นะครับผม มันก็จะมีหลาย NAS แล้วก็จะเป็น NAS อาจจะเป็น NAS 100 หรือเปล่า อ่ะ NAS 100 นะครับผมแล้วก็เข้าไปดูได้นะว่า ตลาด NASDAQ เขา มีอยู่ในรูปแบบแบบไหนเราก็สามารถไปดูไปเทรดไปอะไรแบบนี้ได้นะครับผมอ่ะ NASDAQ ก็กำลังอยู่ระหว่างเทรนขาขึ้นนะครับมีทำแผนไว้ด้วยนะ อ่ะ ให้ดูก่อนโอเคเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้ว่าโอเคเราสามารถใช้เครื่องมืออื่นๆเหล่านี้ได้ด้วยแล้วข้างล่างที่สำคัญก็คือเป็น indicator อื่นๆเนาะบางคนใช้ MACD บางคนใช้ ADX บางคนใช้ ตัวของ RSI เราก็สามารถปรับปรุงปรับเปลี่ยนตามกลยุทธ์ของเราได้นะบางคนใช้ตัวของไอตัวที่มันเป็นก้อนเมฆอะปกคลุมอะก็ได้นะครับผมเคยใช้เหมือนกันแต่ก็ดูแล้วงงก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับผมก็ใช้ได้นะอยู่ที่เราชอบใช้เทคนิคแบบไหนนะแล้วก็ที่สำคัญบางคนบอกว่าดูตัวของ คริปโตเคอเรนซีนะครับก็สามารถดูได้เช่น BTC USDT อย่างเงี้ยก็ได้ รอเขาหมุนก่อนนะเห็นไหมก็จะมีหลายโบรกนะครับทั้ง Binance KuCoin Bybit Coinex อะไรเราก็ดูได้นะก็เข้ามาก็จะเป็นกราฟประมาณแบบนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับผมที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของ การสมัครสมาชิกนะครับผม ดูก่อนมีอะไรบ้าง การสมัครสมาชิกก็จะมีแบบเป็นรายเดือนกับรายปีนะครับผมโอเคไหมเพราะฉะนั้น การสมัครสมาชิกก็จะมี3รูปแบบนะครับผมก็จะมีแบบ แบบ Pro แบบ Pro Plus แบบพรีเมียมนะครับผมแล้วก็เราสามารถใส่ได้ทั้งเป็นรายปีกับรายเดือนนะมันก็จะมีแบบโปรแกรมออกมาประมาณนี้โดยแต่ละอย่างเนี่ยก็จะแตกต่างกันเขาก็จะบอกอยู่นะว่าสิทธิประโยชน์ได้อะไรบ้างฟรีได้อะไรบ้างแล้วก็ โปรใช้อะไรได้บ้างเช่นอย่างเช่นเรื่องของการแบบดูข้อมูลย้อนหลังอย่างเงี้ยถ้าเกิดเล่นแบบธรรมดาฟรีเนี่ยก็จะเป็นย้อนหลังได้เฉพาะ time frame day แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็น Pro Plus Premium เนี่ยการดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะการ back test หรือว่าการทดสอบกลยุทธ์ของเราอะในการซื้อในการลงทุนอย่างเงี้ย มันสามารถ back ได้800แท่ง 8,000 แท่งอะไรมันก็จะอยู่ที่ ตัวที่เราซื้อนะครับผม มันก็จะมีอะไรบ้างเนี่ยสามารถใช้แบบ Pro ธรรมดาเนี่ยมันก็จะใช้ได้5 indicator Pro Plus ก็จะได้10 indicator Premium ก็ได้25 indicator ต่อชาร์ตนะครับผมสามารถดูได้2ชาร์ตพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยดูได้4ชาร์ตพร้อมกันดูได้8ชาร์ตพร้อมกัน โอเคไหมแล้วก็จะมีพวกของ สิทธิพิเศษต่างๆก็จะมากกว่าอย่างอื่นยิ่งราคายิ่งสูงก็จะยิ่งใช้ได้มากขึ้นเราสามารถเทรดผ่าน Trading View ก็ได้แต่จะได้แค่บางโบรกไม่ได้ได้ทุกโบรกนะครับผมเราก็สามารถเอามาเห็นกราฟได้ชัดขึ้นบางคนบอกดูแค่ในแอปมือถือแล้วมันไม่ชัดอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวของ Trading View ตัวเนี้ยในการ ดูแล้วก็ประมาณการราคาได้นะครับผม โอเคไหมแล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบตัวที่เป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีตัวของชาร์ต social network ตัวของ chart per tab number of save chart layout ก็จริงๆมันเราสามารถ save chart ของเราได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตัวของ การแจ้งเตือนก็เหมือนกันเราสามารถแจ้งเตือนราคาได้เช่นราคามาใกล้ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย ให้เตือนเราด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นแบบฟรีมันก็จะแจ้งแค่แบบกิ๊บกิ๊บ เบาๆอ่ะแบบเบาๆนะครับผมแต่ถ้าเกิด ได้ตัวเดียวได้2ตัวมันก็จะมีกำหนดแบบ Pro ก็จะได้แบบหลายครั้งหน่อยแบบ Pro Plus ก็จะได้มากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ up level ขึ้นมานะครับ โอเค โอเคแล้วก็มีอะไรอีกดูก่อน อ๋อนี่ multi time frame day week month นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะ สำหรับคลิปรีวิวตัวของ Trading View นะครับภาคไม่รู้นะว่ามีหลุดอะไรไปบ้างหรือเปล่านะครับผมก็ยัง อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองมา เข้ามาดูเข้ามาลองใช้ดูนะครับผมมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะในการที่เราจะเข้าไป เป็นแบบนักค้าในตลาดนะเทรดเดอร์จริงๆมันคือการซื้อถูกขายแพงครับเราแค่ต้องรู้ว่าหุ้นตัวไหนซื้อถูกหุ้นตัวไหนขายตอนนี้ได้กำไรเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้หน่อยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะหากท่านใดชอบใจก็ฝากไว้หน่อยละกันฝากมโนมันนี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ